ถ้าผมเห็นยังไม่เปลี่ยนผมเจอที่ไหนผมตีนะผมบอกก่อนเพราะผมถือว่าผมกับพี่ดำพูดไปแล้วว่าในสภาว่าไม่ให้ใช้สูทดำนะหรือว่าโทนดำเลย
ได้ครับ
เออมึงไม่รอบงรอบอสที่อะไรกูจะให้มันเปลี่ยนเลยกูพูดไปแล้วเหลี่ยมไม่ใช่ ไอคิมมาลำสองมึงป่ะน่ะ อาลำสองท่อดังมึงเปล่าเมื่อกี้เห็นปะ
อืมใช่พี่
บอส
ไม่ยอมส่งจีให้กูอ่ะว่าไง
บอกมันมันมันจะส่งหรือมันจะให้กูหา มึงถามมันมึงเอาเบอร์มันมาดิกูโทรเลย มันจะให้กูมันมันจะส่งมันจะให้มึงส่งหรือว่ามันจะส่งให้มึงหรือมึงจะให้กูหา
สามเก้าสองแปดสามป่ะนี่เบอร์ตัวนี้ว่ะ
เบอร์กู ไม่ไม่ไม่มัน คนอะไรชื่ออะไรวะลิโก้ที่เป็นเด็ก
สูตรลำลองสูตรลำลองสูตรสำรองเพื่อเขาตีสูตรดำเพื่อเขาตีเราอีกรอบไง
กำลังขึ้นฝั่งไปท่าเรือตู้
เอออยากให้กูต้องล่าไอ้เหี้ย โอเวอร์สูตรขาวสูตรสำรองกันนะน่าสำรองเขา เวลาเขาตีสูตรกับสูตรดำไง
ว่าไงออมซุป โอนได้แล้วเพื่อน โอนได้แล้วโอนได้แล้ว
โอ้
ได้ยินกูไหมนี่
ฮัลโหลครับนี่แก๊งไหนนี่
มันมันมันโอนได้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยโอนก็ได้มา
อยู่แก๊งไหนนี่
ตู้อยู่
อยู่ไม่มีแก๊งครับ
โอเคครับ ไม่เอาเจ้าสูตรแดงมาทำไมสูตรแดง เอ็น ที อาร์ มันไม่สวย
ว่าไงโกโกโก อยู่ท่าเรือนี่ ใช่ใช่ใช่
เพราะว่ามันมีดาวไงมันเลยส่งไม่ได้
มีแกงไหมครับไม่มีแกงใช่ไหม
ขอบคุณที่สิบเอ็ดดาวครับ นี่ไงส่งได้ละ
ทำอะไรอ่ะพี่ตูนตรงนี้
ไม่กูรอคุยกับไอ้แก๊ง Triple X กูจะให้มันไปใส่สูทให้กูดู กูได้ข่าวว่ามันใส่สูทสีดำ ฮัลโหลครับนี่แก๊งไหนเนี่ย
ที่เป็นเด็กครับ
อันนี้สูทสีอะไรอ่ะ
เอ่อจริงๆเป็นผมลงสีเทาไว้ครับ แต่ลงประเทศแล้วมันบอกดำๆกำลังจะแก้อยู่ครับ
มันมันสีเทาไงนี่มันสีดำเลยไม่ใช่หรอ
เอ่อจริงๆอะครับมันเป็นสีเทาแต่คือพอลงอ่ะมันจะออกออกดำอ่ะผมก็เลยกำลังแก้อยู่
มันไม่ออกดำนะ มันคือดำเลยนะอันเนี้ย
ใช่ครับกำลังคุยกับเอ่อทางพี่อ้วนไว้เมื่อวานครับก็เลยรอแก้อยู่
แก้เร็วสุดเมื่อไหร่อ่ะ
อ่าตอนเนี้ยครับน่าจะกำลังแก้น่าจะแก้วันนี้แล้วก็ส่งให้เขาครับ
ไม่แล้วผมถามหน่อยตอนสภาพี่ดำเขาก็พูดไปแล้วเลยว่าห้ามใช้สูทสีดำทำไม อันเนี้ย
อ่านั้นเออผม
ที่เขาพูดไปว่า เอ็น ที อาร์ กับ
ก่อนก่อนหน้านี้ครับ
เขาบอกว่าอะไร
ก่อนหน้านี้คือเขาเขาบอกใช้ได้ครับ แต่ก็อย่าให้เป็นโทนดำแค่นั้นครับ
โอ้โห สีเทาผมก็บอกเลยว่าใช้ได้อันนี้มันสีเทาโทนดำเลย มันดำเลยอ่ะ
นั่นแหละครับกำลังกำลังแก้อยู่ครับเพราะว่าผมก็คิดว่ามันดำไป
เร็วสุดเมื่อไหร่อ่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้ครับ วันนี้จะแก้แล้วก็ส่งให้เขา
ได้ครับ ถ้าผมเห็นยังไม่เปลี่ยน ผมเจอที่ไหนผมตีนะ ผมบอกก่อน เพราะผมถือว่าผมกับพี่ดำพูดไปแล้วว่าในสภาว่าไม่ให้ใช้สูทดำนะ หรือว่าโทนดำเลย
ได้ครับได้ครับ ขอบคุณขอบคุณครับ
นี่ไงฮิโรชิบายตู้
ไหน ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลนี่แก๊งไหนเนี่ย
ครับ แก๊งอีพีพีครับพี่
เงินสามล้านห้า
ครับพี่
เงินสามล้านห้า
วันวันวันที่ประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ดพี่
ยี่สิบเจ็ดอะไร คุยกันวันที่เท่าไหร่
มันเซิร์ฟมันปิดเถอะพี่
เราความผิดผมปะเซิร์ฟปิดอ่ะ
มันก็ไม่ใช่พี่
เออ นั่นแหละ ก็ตามนั้นวันนี้เที่ยงคืนต้องได้สามล้านห้า
โอเคครับพี่
แล้วสูทสีอะไรเนี่ย
สีเขียวพี่แค่
ไปเปลี่ยนให้มัน
ขอขอ
ไปเปลี่ยนให้มันเป็นสีเขียวเลยได้ปะมันออกโทนดำอ่ะ เวลามันโดนน้ำอ่ะ
สีเขียว ก็แบบถ้างั้นแบบตัวเดิมได้ไหมพี่
แบบตัวเดิมไม่ได้ มันออกโทนดำเราอยู่ที่มืดเราเห็นสีอะไรอ่ะ
ที่มืดหรือพี่สีดำพี่ โอเคครับได้พี่
ไปเปลี่ยนไปให้สีเขียวเลยนะ เสีย
ครับ
เกมนังเก่าอ่ะ มาหนึ่งได้สองกูฟอร์มแม็กซ์ผายอ่ะ
ยืดเลย
มึงเรียกแท็กดิ อยู่ไหน มึงถามมันดิ
ไอเคมึงเดินงานเลย
เสียไม่ได้เขาโดนบีซีอยู่ใช่ปะ สูตรเขาอ่ะ
สูตรใคร
สูตรเขาอ่ะ เสียไม่ได้อะ
น่าจะใช่ไม่รู้
มันโดนดำมันเหลี่ยมเว้ยคุณดูมันใช้สีอื่น แต่มันออกโทนดำหมดเลย มันมอง
แต่กูว่า
มันมองที่มืด
อย่างนี้ทุกแก๊งอะ พอแบบ
ก็ใช่ไงมันเหลี่ยมไงเพื่อนมันสีเทาสีเทาเฮียอะไรโทนดำไอสัตว์ดำมิดเลยน่ะเมื่อกี้ มันจะสีดำสีเทายังไงวะ สีเทามันก็คือสีเทาไปเลยเว้ยอันนี้มันคือมันเหลี่ยมมันเอามันอยากใช้สีดำเว้ยตอนเนี้ย
ใช่ใช่
อ่ะ
แล้วเรื่องเงินอ่ะกูไม่ใช่ความผิดกูเว้ยกูไม่ได้บอกให้เซิร์ฟปิด สามวัน ก็ไม่ใช่ความผิดกูเที่ยงคืนนี้กูต้องได้ตังค์แค่นั้นแหละ ช่วงนี้หิวเหรียญอยู่ด้วย
แอแท็กไม่ไม่ตอบเนี่ย
เออมึงรอเดี๋ย หรือว่ามึงต้องใช้เฟซไอ้ทวิตเตอร์ของไอ้เฮียนี่ไหมล่ะ
ไอโต๊ดอ่ะเอเดีย
เออ
ไอโต๊ด
มึงดูดิว่าสิว่ามึงไปดูสูตรแก๊งดิว่าสิ่งไหนมันมีออกโทนดำๆอีกปะ
อันเตอร์บาย
มึงลองไปเช็คดิ มันจะได้เคลียร์ทีเดียวให้หมดเว้ยเพราะว่ามันคือเหลี่ยมเว้ยไอ้เหี้ยประเด็นอะ
เออไปดู ไม่สุดท้ายมันก็เหลี่ยมเดิมอะก็ว่าว่าเออที่ทำมามันเป็นสีนี้แต่พอลงจริงเป็นอีกสีอะไรเงี้ยไปโทษนายกเฉยอะ
เออ
ถูกปะล่ะเบล
สีดำมีสองแก๊งมันก็น่าจะแยกกันไม่ได้เลยไอ้เหี้ย